ดูดิ
ไม่กินแต่เช้า
กูชวนไปประตูไม่มีใครไปกับกู
มึงชวนกู
เขาไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงไม่ไปเอง กูยังไม่คุยกับแม่หรือเปล่าไม่มีใครกินแล้ว ไอ้ควายเป็นคนชวนเลย เอาจริงให้กินตอนนั้นมันย่อยทันไหม เออมึงไม่แดก
ก็ได้ก็ได้แดกเซเว่นนี้เปลืองตังค์เยอะหาย
รออะไรไม่งหมดเป็นร้อยเลยเหี้ย
ไว้แดกเซเว่นปะ โอ้
โอ้เอา เป็นไรคะ
อีบอล ส่งอีบอลไปเลย
ออกไปแล้ว
ว่า
ออกไปแล้วนะ
แล้วอีขี่ก็ ใจว่า อ๋อยี่ไหนยี่ไหนโอ้ นางเสาไฟฟ้าที่คนลงคอดบอ ดูดอ่ะ
โอ้ย โหดจังวะ
พี่ตีพี่ตี
ที่อะไรก็รู้สัตว์
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตีตีเบอร์เก้า
อ้าว
โอ้พี่ตี
อ้าว
แตก มือแตกอ่ะ ต้องเข้าต้องเข้ามั้งเนี่ย หมิ่นนี่เหี้ย
มันเริ่มหนาวแล้ววะ
กูโดนว่าซากหนูตาย ไอ้ชี้ไอ้ชี้มึงเอาจริงไอ้ชี้ นี่อะไรเนี่ย ในเหี้ยอ้วนไลฟ์ก่อน
แม่หาน้องอาร์ตดีกว่าคิดถึงหัวน้องอาร์ตแล้ว ไม่ได้รูปเลย แล้วทำไมวันนี้ไม่ชนะ
อุ้ยอะไร
โอ้
โอ้ นี่เมื่อกี้สวยจังปวดไหล่เหรอ
ฮะ
ข้างหลังเขาเขียนว่าปวดไหล่
ไม่มันพี่แกไม่ ฉายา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 ไม่ไม่ เก่งจัดมีพี่ฟอร์ด เล่นหนองไผ่
โอ้โอ้ย
รุ่นพี่
เฮ้ย
รุ่นพี่รุ่นพี่อ่ะ
อะไร
หรือว่าแค่ แค่สกินให้มันเข้ากับเบอร์เฉย
อุ้ย
โอ้
ว้ายนาหาย
แม่นจัด
เออของกูมาตอนเช้าวะ เฮ้ยไอ้แบงค์แบงค์โห ดูพี่ตี
โอ้เข้าเข้า
เออ
เอาอ้า
เอฟ ซี เอฟ ซี พี่ตีพี่ตี
ไม่รู้ว่า ที่รักกลับบ้าน
ไปยืนแล้วกลับบ้านตี
โอ้ย
แม่งอุ้ย
โอ้
เอ้าค่าอะไร
สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่
มาเลย ลูกเมื่อกี้โคตรสวย
เหี้ย
สีน้ำเงินนำ
อะไรวะ
แล้วแต่มึง ไอชีมันจะรักลูกบาสกลับ
มึง
เฮ้ย
บ้าน
มึงเป็นอย่างเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเป็นอย่าง
แม่งเต้นโจรออกเลย
โอ้ไม่
เฮียมึงเป็นโรคอะไรวะ
ลูกบาสข้างสนามไม่มีใครดูแลผมเลย
เอาไป เอาขโมยอ่ะ
เดินไปไหนแล้วเนี่ย
ไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันจิไปขโมยรถอะไรรถมาเนี่ย แม่ง โคตรคือโจรอ่ะ โอ้ เฮ้ยไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ โอ้
โอ้ยเขาได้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 
อุ้ย
โอ้ยเขา
พี่ตีพี่ตี
ฮะ
อุ้ยลบคนนี้แม่น
สวยไปเลย
แล้วไปแล้ว
ไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
มีท่าแบบเข้านี่
เอาเหี้ยอะไรเยอะ
หล่อเลยเมื่อกี้
ก็อยู่ดีมีคนลงไปนอน
ง่วง
ง่วงง่วงไอ้กี่กี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่ม
ดึกแล้วดึกแล้ว ดึกแล้วดึกแล้ว
สี่ทุ่มแล้ว
ยัง
เฮ้ยอีกสามทีพี่สี่ทุ่มแล้ว
โอ้
เอา
ไอ้กูเดินไปหามึงละ
อีเคียวอ้วนอยู่ไหนอ่ะ
ลืมถ่าย
มึง
สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบหกเมื่อกี้เข้าไปหนึ่งแต้มแต่ลืมถ่ายค่ะ
แต่กลับไปส่ง แต่ไม่มีรถ
อุ้ยโอ้ ร้อยร้อยลุ้นลุ้นลุ้นพี่แวะ
โอ้
พี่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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยได้โอ้
โอ้
โอ้ยนี่นะ
โอ้จานยุงยุง
โอ้จ้ะ
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะแพ้เลย
ยุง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 
ทันทันทัน
เอาเอากับยุงให้พี่
เออ
เฮ้ยลง
โอ้ โอ้
มึงไปไหนนะชี้
เย้ สวย
ชี้ชี้ มึงไปไว้หลังรถเหรอ
โอ้ยบันนอนมาแก่อย่างวะ
ไปไหนอะ
โอ้ย
เอ้ย
เหี้ยน้องเป็นอียิปต์เลย
วู
โอ้
้
น้องเป็นอียิปต์เลยอ่ะ
เอามันใจหมด
ใจเย็นนะครับ
มันต้องไปพันหน้าให้มันแน่นเลย
เปิดเลย
ใจเย็นนะครับ
เรียบร้อย
เปิดเลยเปิดให้ฟังนะ
โคตร โคตรนน
ตามไม่ตาม มันใจเลย
ไปเลย
เฮ้ย
เออ
เบอร์เบอรี่
ไม่อยากเชื่อสายตา
อะไรเกิดอะไรขึ้น
พี่กู
ใช่มันทำด้วยทำด้วยแต่ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มัน
นี่พี่อันเนี้ย
มันใจ
เขาเก้าเก้าเก้าแล้วก็ส่ง
ยังมีเขาพูด
คนไหนพี่
นี่ไง
เบอร์แปด
ใช่
อ๋อ
มัน
เล่นทีมเนี้ยคมมาก ไม่
สามสิบเอ็ดต่อยี่สิบแปด
เรียบร้อยเหมือนลูกนี้
ไม่เข้าสวย
เฮ้ยพี่แบงค์ พี่แบงค์
ไปเลย
ดังดังพี่พี่ดังดัง
วู้ เย้ สามสิบเอ็ดต่อสามสิบ
ไม่รู้
ตามมึงมึงดูตรงเนี้ยมันมันจะบอกว่าตามอยู่เท่าไหร่ตามตามอยู่หนึ่งลูก
สามสิบสามเอ็ด เดียว ตามหนึ่งลูกตอนนี้สามสิบสามเอ็ดอยู่
โอ้ยเหี้ย
เป็นไปยากเลย
ปล่อยแทบไม่ได้
โอ้โหโคตรกวนนิวสูง ดู
โอ้ยหลุดไปคนหนึ่ง
เรียบร้อย
โอ้ย
ไม่จำ
สามสิบสามสามสิบ
พี่แบงค์พี่แบงค์สู้ๆพี่
ทัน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 
ไอ้ ไอ้ไอ้กู
ทันครับทัน โอ้ยยังปัด ได้โอ้ สามสิบสามสามสอง ห่างหนึ่งแต้ม
ยังมุดแหละ
ได้ โอ้ อะไรอ่ะดูไม่ทัน
แบบมีสามทางอ่ะเอา เออเออเรื่องของเขาเพื่อน กรรมการเนาะเขายังไม่ได้หรอกเขาได้แค่นั่งเบิ่งอ่ะ
อ้าว สามห้าสามสอง
อุ้ย
โอ้ยออก
เฮ้ยได้ได้ได้
อุ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
สามห้าสามสี่
และเป็นสีฟ้าได้ส่งบอลครับ
สามสี่สามห้า
โอ้กินเหมือนกันเลย
เหลืออีกหนึ่งแต้ม เอาเอาลืม
และเป็นจังหวะฟ้าเบครับเบอร์สิบสามแล้วบอลมา
ลืมถ่ายอีกแล้ว เข้า วู
เละ
้
อุ้ยจะนำแล้ว
แขน
โอ้
โอ้ยโอ้ย เนี่ย
ได้ได้ได้ โอ้
เบียงเบียง
ไปเลย
เลยพี่สามแต้มดิ
อุ้ยอะไรอ่ะ
บอบอโดนบอโดน เราเบอร์สิบสี่เราไอ้รับประทัน
สามห้าสามสี่
เออเมื่อกี้ไม่ทันมองเลย
เออยังมองยังไม่รู้ด้วยซ้ำ
สวย
ไอ้แบบ <laughs> ไปละ
เราส่งไปเลย
เอาคุรุโกะ
รีเฟกแล้ว
แอน
คุรุโกะคุรุโกะ
ขึ้นไปขึ้นไป ตามยัง
เฮ้ย โอ้
อุ้ย
อ้า อะไรอ่ะ
เรียบร้อย
เอ้า ไม่เห็นบอก เออกูไม่เห็น เอาไง โดดออกมั้งมันจะโดดออกอะ เรื่องของกรรมการเนาะ
สามหกสามสี่
สองแต้มในชูบ่อยมาก บอบอลูกพี่เนี่ย พี่แบงไง
โอ้โห สามเจ็ดสามสี่ เออ
สาม ลอง
โอ้
เฮ้ยทำไมมันมีภาพสโลสโลว์เงินวะน่ะ
ยเดี๋ยว ว้าววู้ สวย
สามหกสาม
สามเจ็ดสามหกเฮ้ยห่างสองแต้มเอง เก่งมาก
โอ้เล่นแบบ
ไปไหนแล้วอะ
ของจริงเลยแก
ลูกบาส เฮ้ยโอ้ย สาม
แกแบบ
สามเก้าสามฮะ
เฮ้ย
สามแปดสามหก ฮะ
โอ้โหจ้ามันโดนคน สามหกสามเก้า อย่างอาวุโส
วู้ เท่าไหร่วะเนี่ย
แบงค์พี่แบงค์
สามเก้าสามเจ็ด
สามเจ็ดสามเก้า
สองแต้มพี่ชิวๆ
สามเจ็ดอยู่
โอ้โห มาจริงเลย
โอ้ย ใครได้
สลับขาเราดิ
สามเก้าสามเจ็ด
เนี่ยสภาพเป็น
โอ้ยชนไปเลย โอ้ย เออ
โอ้ใครสูงแรงได้ว่าไอ้แบงค์ไม่เป็น skill
เอ้ยใคร
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ย
สี่ควอเตอร์
ควอเตอร์ที่สาม
ยาว
ครับ